การตั้งเวลาและวันที่นะครับ ตู้จ่ายน้ำมัน JHJYJ นะครับ ขั้นแรกให้กดเซตนะครับ ใส่รหัส สองหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เป็น password หกตัวนะครับ บางเครื่องอาจจะเป็น หก หก ตัวหรือ หนึ่งถึงหก นะครับ แล้วแต่เครื่องลองใส่ดูนะครับ อ่า อันนี้ผมเป็น หนึ่งถึงหก นะครับ ผมจะใส่ หนึ่งถึงหก เสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะปรากฏให้เราอย่างนี้นะครับ สี่ตัวแรกเนี่ยครับ จะเป็นปีนะครับ เป็นคศนะครับ คริสต์ศักราชนะครับ อย่างนี้ก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตัวนี้ ศูนย์ห้า นี่คือเดือนนะครับ เดือนห้า สองเจ็ด ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แถวล่างนี่คือจะเป็นเวลา เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาที ห้าสิบเอ็ด นาทีครับ เราจะแก้ตัวไหน ตอนนี้ cursor อยู่ตรงนี้นะครับ เรากดปุ่มเลื่อนไปครับ สมมุติไปแก้ที่เลขเจ็ด เราก็กดเลื่อนมา มันจะกระพริบมาเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ากระพริบมาเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ อ่า ผมจะแก้เลขเจ็ด เลขแปด เราก็ใส่ไปได้เลยนะครับ สมมติจะวันที่นะครับ หรือจะเวลาก็เหมือนกัน เราก็เลื่อนมา สมมติอ่ะเราเป็น สิบหก สมมติเราจะแก้เป็น สิบหกนาฬิกาก็ใส่ สิบหก อย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็กด confirm ตัวนี้นะครับ อ่า พอกด confirm เสร็จก็กด cancel ออกได้เลย แค่นี้นะครับ การแก้ไขเวลาและวันที่นะครับ